วันนี้พริกใส่พริกแห้ง100 เม็ดเลยนะคะ มาดูนักชิม นักชิมมือทอง
อืม อืม เส้นนี้อร่อย อืมอร่อยมากเส้นนี้
เส้นมันเล็กเลยเนาะ
อืมอร่อย
เป็นขนมจีนนี้มาจากโรงงานซอโบนะคะ
อืมเส้นนี้อร่อยกว่าขนมจีนอีก
มันเป็นขนมจีนแห้งเอามาต้ม แล้วก็มาตำ
อืมอร่อยมากเลย
ของซอโบ
รับรองครับ confirm อันนี้
แต่โรงงานน่าจะปิดไปนานแล้วมั้ง
อืมอืมเพิ่งกินอร่อยจริงๆนะ
<laughs> ตอนนั้นไปตักบาตร ตอนนั้นไปตักบาตรให้พระด้วย
อร่อยมากเลย
ตอนตักบาตรต
ถ้ากินแบบต้มเนี้ย
อนสิ้นปีอ่ะ มันเส้นเล็กไงมันอร่อย
ไม่อันนี้มันต้มสดๆแล้วมันนุ่มไหม
ใช่ ต้มแล้วก็มาตำเลย ไข่ไปอีกหนึ่งคำโตๆเลยค่ะ ไข่ไก่เลี้ยงเองนะคะ โอ้โหสีสัน อันนี้มันเป็นขนมจีนแห้ง ขนมจีนอบแห้งแล้วเราก็มาต้มแล้วก็มาตำเลย
ไม่เก็บได้นานไหม
นานค่ะ เป็นปีค่ะ
เหรอ
ตั้งแต่โรงงานเขาเปิดอ่ะ จนปิดอ่ะ
แต่เส้นอร่อยมากเลยเนี่ย
ดูอร่อยไม่อร่อยดูนะคะ ขนมจีนจากโรงงานซอโบ
อืม อืม มันนุ่มอ่ะ
อืม
นุ่มมันเส้นเล็ก แล้วมันกินกับเหมือนแทนข้าวได้เลย
คุณกินเผ็ดได้เนี่ยเก่งนะ เขาใส่แบบไม่นับเลยนะสองกำมือ
อืม ขนมจีนเส้นอร่อยมาก
ไม่มีขายนะคะอันนี้เล่าให้กันฟัง
เฮ้ยอร่อยจริงไม่ได้พูดเล่นนะ
เพราะว่าโรงงานปิดไปแล้วค่ะ
มันทำต้มแล้วมาทำอ่ะมันอร่อย
อืมดูเส้นดิ
เนี่ยเส้นเล็กมากเลย
อีกนิดเดียวก็เรียกเส้นหมี่แล้วอะ
แล้วกินเนี่ยโอ้โห
ติดใจ
เออเพิ่งกินครั้งแรกนะ
อันนี้วันนี้ดูกันไปเลยเต็มๆคลิปเต็มๆคลิปกิน แหลกทุกอย่าง นี่
เส้นอร่อยครับ confirm เออเพิ่งกินนะเนี่ยอร่อยจริง ทำนี้อร่อย
หมดไหมคะจานนี้น่าจะหมด
ไม่หมดไม่หมด โอ้ย เออ
น้ำตาจะไหล
ฝาก ฝากบอกด้วยแบบขนมจีนเผ็ดเกินไป เอารสเผ็ดนะ
น้ำตาจะไหลอ่ะประเทศ
บอกแกทำรสเผ็ดนะขนมจีนนะเส้นขนมจีนนะ
ไม่ใช่แกทำหรอกกูเนี่ยทำ ดูเส้นขนมจีนนะคะ
โอ้
เส้นเล็ก
อืม
ต้มแล้วก็เอามาตำเลย
เอออร่อย
มันจะอร่อย
นุ่มมากเลย
มันจะเป็นเส้นไทยเส้นมัน ใจ
เออ อืม โอ้ย
ต้องไปกินจริงนะคะ พริก2 กรัม